ใจด้วย ได้สองเส้นเลยสองคน
ครับผม
ดีใจไหม
ครับดีใจครับ
นะดีใจนะ อ่ะมีอะไรจะพูดคุย
ก็ขอบคุณด้วยครับที่โปรโมเตอร์ให้โอกาสของเราทั้งสองครับครับ ครับ
อ่ะเพชรเมืองศรี ว่าไงดีใจไม่ได้ต่อยรายการเดียวกับพี่อ่ะ
ก็ดีใจครับ ก็ได้แชมป์ด้วยกันแล้ว
นี่ติด พี่น้องติดกันนะยืนชิดเลยนะ
ครับ
พี่น้องติดกันเลยป่ะอันนี้คนนี้อะไรลูกคนนี้อะไร
ไม่ครับมีมีมีคนกลางครับอันนี้คนสุดท้าย
อันนี้คนสุดท้อง
ครับ
เองไง
คนแรกครับ
คนโต
ห่างกันสิบสามปีครับ
คือ
ห่างกันสิบสามปี
คนคนพี่เนี่ยมีครอบครัวเรียบร้อยแล้วมีลูกแต่ว่าคนน้องเป็นไง
น้องยังไม่มีครอบครัว
ยัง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 โสดอยู่กำลังหาอยู่ อันนี้ถามเรื่อง ทรัพย์สมบัติบ้างหลายๆคนก็ต้องถามว่านักมวยตอนนี้มีทรัพย์สมบัติอะไรบ้างที่เป็นของเราบ้างอ่ะเพชรเมืองศรีก่อน
ก็
มีเงินเก็บเยอะไหมลูก
เงินเก็บยังไม่ค่อยมีครับ
อ่า
มีแต่บ้านครับทำบ้านมา
อ๋อมีชาวบ้านอยู่อ่ะแรมโบ้ล่ะ
ครับผม ก็มีรถมีวัวครับ
แล้วก็ตอนนี้เป็นทหารอยู่
ครับผม
เป็นอาชีพที่มั่นคง
ครับผม
อ่าแล้วแล้วน้องไม่เป็นอยากเป็นไหม
ก็ดูอนาคตไปเรื่อยๆครับ
อ่าไม่แน่นะ
ไม่แน่ครับ
อาอาจจะเจริญรอยตามพี่ชายก็ได้ยินดีด้วยยินดีด้วยอ่าขอบคุณครับ